ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอข้ามเวลาเพื่อมารักกัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน เพื่อไม่ให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบ น้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับบาลปอน
อยู่ที่ท่าน้ำนนท์
อุ้ยอุ้ยแต่คนเยอะมากเลยวันนี้เราจะได้ได้ไปลอยไหมนี่
โอ้โหเยอะมากเลยนะเช้าที่เห็นที่แบบนึกว่ามดเดินนะตอนเนี้ย เยอะเกิน
มันก็ปกติเทศกาลที่นี่เขางานเขาใหญ่ไงคนก็ต้องแบบอย่างนี้แหละเออ
แล้ววันนี้จะเป็นยังไงอ่ะมารอดูกันดีกว่าเดี๋ยวแม่กะละปอนจะพาไปชมในงาน
เอ้ย อ๋อเจ้าไม่หิวเหรอครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะอยู่ก่อนเรียกว่าอะไร
เห็นไหม เขาเรียกว่าอะไรกีบกีบ
มันพดด้วง
ผลด้วง
เพื่อนจีบมันแล้ว
มีไหมมีผลด้วงไหม
ฉันไม่มีเลยอ่ะ
รู้นี่ปะเนี่ยเนี่ยผลด้วงเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อืม อันนี้คือพดไม่ด้วง
อ๋อผลไม่ด้วงเขาเรียกผลอะไรอ่ะ
พดกีบพดกีบ
อะไร
พดกีบ
มือมือก็หลูบอยู่งี้
นี่ท่านพี่มีกระทงหรือยังเนี่ย
ข้าน่ะมีแล้วแต่มีคนจัดเตรียมเอาไว้ให้อู้ดูกระทงสวยมาก
จริงหรือ
คุณพระจริงนี่
เอาสักอันไหมล่ะแม่หญิงแม่หญิงเอ้ย
โอ้มี
ไม่ใช่แม่หญิง
แม่แม่หญิงของกูผมมึงไม่ใช่แม่หญิงแม่หญิงของกูบาร์บี้ไหมบาร์บี้ไหมเอาไปกินหน่อยเอาไปกินก่อนได้ไงเออก็เป็นขนมปังเดี๋ยวนี้เขารณรงค์กันแล้ว
เอากินได้เหรอ เกิน อืม
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้อะไรนะใบตองเขาไม่ใช้กันแล้ว
อืม
เขาใช้ใบอะไร
นี่
เขาใช้ไปอะไรอ่ะ
ใบ มะขามมะขาม
โอ้
ใบอะไรวะใช่เหรอแต่นี้มัน
บางคนเป็นดิจิตอล
มันคืออะไรอ่ะ
เอ้ามันคือการลอยกระทงที่ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมไงเอาเจ้าเอาหมวกไหมเอาสักสักใบ
ฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยอ่ะ
เอาถูกทำไมอ่ะ
ฉันอยากได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกไม่ถูกอ่ะ
เอาเรียกไม่ถูก
เป็น นั่นแหละช่างมัน
เอาช่างมัน
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ไก่ไก่หิมพานต์อันเนี้ย
ถ้าไก่ไก่มันเป็นตัวไม่ใช่เหรอ
อันนี้เขาชำแหละมาแล้วไงให้เอาเจ้ากินง่ายๆปกติเอาเจ้ากินแต่ตัวนะสิมันกินไม่ได้ต้องกินอย่างนี้
เอาเหรอ เอาเหรอ ใช่เหรอ
เออเขากินกันอย่างนี้ถ้าเอาเจ้าเล็งขนาดนี้ต้องซื้อนะเจ้า
ทำไม ทำไมมันมีสองสีอ่ะ
มาคนละรสชาติไงใช่ไหม
อ๋อ
นี่เออกินบนบกได้ด้วยนะ
โอ้ยกินมันหมดได้ด้วยอ่ะโอ้ปกตินี่กินใต้น้ำเอ้ยไม่ใช่กินมันบกอันนี้คือ
นี่ดูเกล็ด
แต่แล้วใช่ไหม
เอาเจ้าจะสื่ออะไร เอาเจ้าอยากกินอันไหนเอาเจ้าชี้เลย
อืมก็น่ากินหมดเลยนะจริงๆ
เร็วหน่อยที่เกียจคัด
อันนี้ก็ได้
อันนี้นะเอากี่อัน
ใช่ เอาสักสองอันก็พอ
สองอันพอเหรอ
พอ
สักกิโลไหมล่ะ
อือไหวเหรอ
กิโล ไหว
นะเฮ้ยข้าเอาสองอัน
อะไรนะ
เอาสองอัน
แม่ค้ากำหมัดแล้ว
เอา
โอเค
อิ่มนะ
กินเวลาเยอะเลย
เออ
ให้ดูให้ดูให้ดูอุ้ยดูดูกินไหม
เฮ้ย อืม น่ากินนะ
กินเลย อุ้ยต้องตอนนี้แล้วแหละอุ้ยอร่อย
ร้อน
อ่ะถ้าไม่กินเนี่ยมาไม่ถึงนะเอาเจ้าซัดหน่อย
อืม
อืมอุ้ยอุ้ยร้อนมือมากเลยเอาเจ้าเลย
อร่อยมากเลย
อ่ะ
พอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมาไม่ถึงเดี๋ยวมาไม่ถึง
เดี๋ยวค่อยต่อ อืม
อื
อ
มื
ม
ดูตรงนี้สิน่ากินไหม
อืมก็
อุ้ย
อืมอร่อยจัง
ร้อนมากเลย
อ่ายังไงก็ไปดูภาพประกวดบนเวทีด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวตามไปดูเลยไปท่านพี่
อ๋อเจ้าข้าก็คบกับท่านท่านเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ข้าก็คบกับเจ้ามานานแล้วนะไอของที่ข้าให้เนี่ยมันก็เก่ามากแล้วเจ้าอยากจะได้แหวนสักวงไหมล่ะ อย่านานข้าที่เกียจคัด
เดี๋ยวนะ ท่านพี่ ท่านพี่ท่านพี่ต้องการจะบอกอะไรดิฉัน
ข้าจะมอบแหวนทองแดงให้แก่เจ้า
จริงเหรอท่านพี่
จริงๆข้าคิดไว้นานมากแล้วแหละ
ข้าเขินนะท่านพี่
เฮ้ยอย่าผลักแรงเดี๋ยวก็ดูหัก
อ่ะ
ไหน
สวมเลยได้หรือเปล่า
นิ้วโป้งแล้วกันนะ
โอ้ยไม่ได้
อุ้ยไม่ได้
มันไม่ได้
เอานิ้วกลางแล้วกันโอ้ย
นะ โอ้ยเขินจังเลย
โอ้ย เอาเอา
เลิศอ่ะ
เลิศไหมล่ะ
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
อย่าลังเลท่านมาขนาดนี้แล้ว
ฉันขอบใจท่านพี่มากๆเลยนะ
อุ้ยอย่าบ่อยนะ
ครับ
น้องว่าใบไหน
ท่านพี่ชอบเลขอะไร
ข้าชอบทุกเลขเลยนี่
ไม่ทราบว่าให้ฟรีได้ไหมจ๊ะ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ที่ได้ตรงใบ
ข้าจะซื้อเรือสำเภาให้เจ้าสิบลำ
จริงเหรอท่านพี่
ข้าโกหกข้าเก็บไว้เอง
ออกจริงๆท่านพี่อย่าเบี้ยวข้านะ
โอ้ยข้าไม่เบี้ยวเจ้าหรอกแต่ข้าจะคดเคี้ยวเลยแหละ นี่เอาไหมเอาไหมนี่
โอ้โห
น่ารักขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โหเอาจริงหรือ
มัน มันจะไหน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 ก็ไหนไหนแล้ว
อุ้ยเขินน่ะแล้วเนี่ย
นี่ โอ้โอ้
ฮะ
โอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ อืม
ได้ได้ได้เลยอันนี้คิดมากท่านพี่บอกว่าสวย
โอ้ย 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 แต่ข้าคิดมากเหลือเกินรอบนี้ โอ้โอ้โอ้
มันต้องหอมแก้มด้วยเอาหนวดทอนชัยไปที่
โอ้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้มันจบสิ้นไป
วันเดียวไม่เป็นไรหรอก
กระทงอะไรครับ
กระทงขนมปังอะตัวนี้เอาไว้ให้ปลากิน ก็คือพวกเนี้ยเขาจะเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช้ไม่ใช้พวกตะปู ไม่ใช้พลาสติก ก็จะรักโลกขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะดีกว่าพวกที่มันใช้ตะปูอะไรเงี้ยสัตว์น้ำอาจจะกินเข้าไปได้
ลอยกระทงคู่กัน
ใช่
ใช่แล้ว
เราจะมาลอยกระทงคู่กัน
ทำไมถึงต้องลอยกระทงด้วยกันล่ะ
เอาความรู้สึกของพี่หมื่นนะคือมันเป็นเรื่องของประเพณีด้วยแล้วทีเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ของคู่รักด้วยนะเอาจริงวิ่งแบบใครเดินมาเป็นคู่เนี่ยแน่นอนสมหวังสมมติก็จะขอแต่เรื่องคู่รัก
แสดงว่าเราอะจะครองรักกันทุกชาติเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาชาตินี้ไปก่อนชาติหน้าคงพอแล้ว
อันนี้จะมีจะมีฉากที่แบบว่าอยู่ริมน้ำแล้วถีบกันตกน้ำอ่ะ
ขอเป็นคนถีบดีกว่ารู้สึกเห็นกาลปอนน่ะบ่นร้อนและเขาเนี่ยเป็นคนที่ว่ายน้ำเก่งมากถ้าเขาลงน้ำแล้วเนี่ยเขาสามารถว่ายขึ้นกลับมาได้เร็วมาก
ท่านพี่หมื่นก็พูดเกินไป
ข้าพูดเรื่องจริง
ข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอข้ามเวลาเพื่อมารักกันข้ามคืนวันที่มีแต่ความหนาว
ต้องอธิษฐานก่อนไหม
อธิษฐานนะขอชาติเดียวพอ
อย่าได้มีอีกเลย
สาธุเพียง
ไปเลยไปเลย
ยอดเยี่ยม เมื่อกี้หลังจากที่อธิษฐานไปก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จ
เป็นไงบ้างพี่หมื่นงานวันนี้สนุกไหมจ๊ะ
ก็สนุกมากนะครับมีคนเยอะดีแต่ก็แอบอึดอัดนิดนึงเพราะว่ามันโหคนมางานเยอะมากน้องประทับใจอะไรที่นี่อะ
ประทับใจหลายๆอย่างหลายๆสิ่งแล้วก็ดิฉันก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
พี่หมื่นก็บอกน้องแล้วว่าทำอะไรให้คิดก่อน
มันมาได้เยี่ยงไร
พอมาแล้วต่อเนื่องไงแต่ยิ่งตอนเนี้ยกระแสของคลิปเกณฑ์ทหารมาไงยาวเลยทีนี้ดูโอออกคู่เลย
คลิปไทยดาราก็มา
เออคลิปดารานี่เขาก็มาเหมือนกันนะ
คลิปนั้นยังสนุก
คลิปไทยดาราคลิปนี้เอาไหน
เอาไทยดาราดีกว่า
ก็เทศกาลลอยกระทงนะครับก็เป็นประเพณีที่เราทำกันมาอย่างช้านานนะครับผมแล้วก็อยากจะฝากเรื่องของการอนุรักษ์พวกสัตว์น้ำนะครับก็คือบางทีเราใช้กระทงแบบว่าดั้งเดิมที่เราเคยทำนะพวกใบตองพวกตะปูอะไรเงี้ยมันจะทำให้เขาเรียกเกิดการบาดเจ็บให้พวกสัตว์น้ำคือลอยกระทงเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบว่าสร้างขยะให้กับสิ่งแวดล้อมนะครับคือเราสามารถที่จะออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวนี้ออนไลน์ก็มีแล้วหรือจะเป็นขนมปังจริงๆขนมปังเนี่ยก็ต้องเลือกชนิดดีๆนะครับเพราะบางชนิดมันก็ก่อให้เกิดมลพิษได้นะครับผมก็อนุรักษ์สัตว์น้ำไว้ด้วยกันนะครับ
ถ้าเกิดอยากจะเจอพวกเราอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับยกทัพด้วยนะ
ขอให้ถูกหวยทุกงวด
ทุกคนถูกหวย
ซื้ออะไรก็ถูกขอให้รวยทุกคนขอให้โชคดีทุกคน
เพราะฉะนั้นเต้นเพลงรวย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 อ่ะปอนอธิษฐาน
ต่อไปนี้ก็ขอให้เรามีแต่ความสุขมีแต่ความร่ำรวยนะจ๊ะสาธุ
นะโม
ขอบริษัทเจริญรุ่งเรืองไปกว่านี้สาธุสาธุ
ก็ยังยังยังอ่ะเดี๋ยวไม่เอา เอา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 เต้นมาคือมันจะไม่มีอะไรแล้วถ้ามึงไม่ร้อง
อธิษฐานปกติเลย
ขอให้คอนเทนต์ของเราลอยไปหาคนดูทุกคนเยอะๆด้วยนะครับ คนที่ดูคลิปเราก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับทุกๆสิ่งนะครับผม
ขอให้พวกเราเจริญรุ่งเรืองและสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทุกคนและงวดนี้ หกเก้าสองสี่สี่สอง ไม่รู้จะออนทันไหมพรุ่งนี้ปิ๊กตัดแป๊บเดียวเสร็จโอเคสาธุสาธุ ไป เรียบร้อยนี่คือการลอยกระทงของแท้ครับอันนี้เขาเรียกว่าวางกระทงลอยไปเลยอย่าช้าวันนี้อย่ารอวันหน้ากดติดตามเลยสิจ้ายกทัพของเรา จ้า